พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอพยพบทที่สี่ ข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสี่ บันทึกว่า แต่โมเสสทูลพระยาเวห์ว่า องค์เจ้านาย ข้าพระองค์ไม่ใช่นักพูด ทั้งในอดีต และตั้งแต่เมื่อพระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่อง พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า ใครเล่าสร้างปากมนุษย์ หรือทำให้เป็นใบ้ หูหนวก ตาดี หรือตาบอด เรายาเวห์เป็นผู้ทำไม่ใช่หรือ บัดนี้ไปเถิด เราจะช่วยเจ้าให้พูด และจะสอนคำซึ่งควรจะพูด แต่ท่านทูลว่า องค์เจ้านาย โปรดใช้คนอื่นไปเถิด พระยาเวห์จึงกริ้วโมเสส ข้อคิดจากพระวจนะ ทำแบบไหนให้พระเจ้ากริ้ว หนึ่ง มีข้ออ้างในการรับใช้ แม้ถูกเรียกอย่างเฉพาะเจาะจง สอง หมิ่นความสามารถของพระเจ้าในการทำให้การทรงเรียกนั้นสำเร็จ สาม ไม่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้า ไม่เห็นคุณค่าการทรงเรียกให้รับใช้พระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ